กระทรวงสาธารณสุขแต่อย่างใดครับ วันนี้ผมขอเรียกร้องไปยังหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับท่านได้กรุณาทำความจริงนะครับเพื่อความแฟร์ ผมในฐานะฝ่ายค้านในกรุงเทพมหานครครับก็ขอเรียนไปยังท่านผู้ว่ากทมที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในขณะนี้นะครับท่านต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน หาข้อเท็จจริงครับส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรหากท่านสนใจข้อมูลที่ คุณหมอท่านนี้ส่งมายังพรรคเพื่อไทยนะครับก็ขอให้ทำจดหมายมาที่สำนักงานปราบโกงครับเนื่องจากดูแล้วเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะครับเป็นเรื่องระดับบิ๊กระดับเด็กเด็กคงจะไม่กล้าอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับคณะอนุกรรมการของพรรคเพื่อไทยที่เป็นคณะในการติดตามตรวจสอบเนี่ยนะครับก็กำลังพิจารณาเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับคาดว่าในสัปดาห์หน้าคงจะมีมติออกมานะครับว่าจะส่งให้หน่วยงานใดเช่นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับเพื่อที่จะให้เข้าไปดูแลในคดีดังกล่าวนี้นะครับแต่ว่าขณะนี้ทราบข่าวมาว่าทางผู้ร้องก็ได้เตรียมข้อมูลและก็จะเข้าไปยื่นกับ2หน่วยงานนี้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ครับ ตนขอเรียกร้อง ไปยังข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่มีใจเป็นธรรมเพราะว่าในขณะนี้กว่า6ปีแล้วนะครับที่กรุงเทพมหานครนั้นอยู่กันแบบแดนสนธยาใช่หรือไม่ และก็มีการไปอ้างนะครับบอกว่างานของท่านรองงานของท่านรอง คำนี้หลากหลายครับเพราะว่าคำว่ารองนั้นก็เป็นตั้งแต่รองหัวหน้าฝ่ายขึ้นไปจนถึงรองระดับบนเพราะฉะนั้นก็ขอให้กรุงเทพมหานครช่วยกรุณาตรวจสอบด้วยนะครับเรื่องต่อมาแต่ว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะครับในกรณีที่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้รับหมายเรียกนะครับจากสถานีตำรวจนครบาล สามเสนในกรุงเทพมหานครนะครับว่าได้มีการแจ้งความหมิ่นประมาทโดยนายธีรชนมโนมัยพิบูลกล่าวหาว่าผมในฐานะกรรมาธิการนะครับซึ่งไม่เคยพูดถึงนายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแม้แต่น้อยในชั้นกรรมาธิการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานครซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในชั้นกรรมาธิการอยู่นะครับ เนื่องจากว่าผมแปลกใจครับว่าเหตุใดนายธีรชนจึงไปฟ้องร้องทั้งที่คณะกรรมการของกรุงเทพมหานครในอดีตนั้นถ้าหากจะฟ้องในนามกรุงเทพมหานครต้องมีมติก่อนนะครับแล้วก็จะให้สำนักงานฝ่ายกฎหมาย เป็นผู้ยื่นฟ้องในฐานะนิติบุคคลของกรุงเทพมหานครนะครับก็เลยแปลกและก็ตกใจครับเพราะว่าในเนื้อหาสาระไม่ได้มีการกล่าวถึงนายธีรชนมโนมัยพิบูลในการสอบของคณะกรรมาธิการแม้แต่น้อยนะครับ